สวัสดีเด็กๆครับ วันนี้พบกับ Master Max ในรายวิชา STEM Education นะครับ สิ่งที่ Master Max จะพูดถึงในวันนี้ก็คือการใช้โปรแกรม Zoom ในการเรียนออนไลน์นะครับสำหรับเด็กป .หนึ่ง นะครับ Master Max เชื่อว่าเด็กๆหลายคนจะใช้โปรแกรม Zoom ผ่านอุปกรณ์หลายอย่างไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ iPad แท็บเล็ตหรือว่าโทรศัพท์นะครับ ทีนี้การนั่งเรียนของเด็กๆเนี่ยส่วนใหญ่ที่ผ่านมานะครับ เด็กๆจะนั่งเรียนผ่านหน้าจอ แล้วก็ตอบโต้กับคุณครูด้วยคำพูดเพียงอย่างเดียวเนาะ แต่หลังๆมาเนี่ย คุณครูต้องการที่จะให้เด็กๆเนี่ยทำกิจกรรมร่วมกับคุณครูโดยใช้โปรแกรมหรือแอปพลิเคชัน ผ่านอุปกรณ์ต่างๆ ที่เด็กๆใช้งานอยู่ และทีนี้เมื่อเด็กๆออกไปใช้งานอุปอุปกรณ์ต่างๆ แล้วจะไม่สามารถที่จะกลับเข้ามา Zoom ได้ Master Max จึงจะมาอธิบายวิธีการกลับเข้ามาโปรแกรม Zoom อีกครั้งหนึ่งว่าทำอย่างไรนะครับ อันนี้นะครับ Master Max จะพูดถึงการใช้ผ่านอุปกรณ์ iPad ก่อนนะครับ อันนี้เป็นหน้าต่างของ iPad นะครับ หน้าต่างของ Zoom ใน iPad นะครับ เวลาเด็กๆเข้ามาเรียน เด็กๆก็จะคุ้นเคยกับหน้าจอแบบนี้ใช่ไหมลูก ที่มีเพื่อนๆนั่งเรียนอยู่นะครับ มีคุณครูนั่งอธิบายนะครับ ทีนี้ คุณครูต้องการให้เด็กๆเนี่ยออกไปทำกิจกรรมโดยใช้แอปพลิเคชันตัวอื่น เด็กๆจะต้องหาหน้าจอหลักหรือว่าหน้าจอ Home ให้เจอนะครับ หน้าจอหลักหรือหน้าจอ Home จะเข้าอย่างไร เข้า เข้าทางไหนนะครับ มันจะเข้าผ่านปุ่ม Home ลูก ปุ่ม Home อยู่ตรงไหนให้เด็กๆสังเกตดูนะครับ เด็กๆจะเห็นว่าในหน้าจอของ iPad ของเด็กๆ จะมีปุ่มกลมๆอยู่ ปุ่มนี้เราเรียกว่าปุ่ม Home นะครับ แต่บางคนใช้ iPad Pro หรือ iPad Air เด็กๆเห็นไหมมันไม่มีปุ่มกลมๆอยู่ ไม่มีฝั่งไหนเลย มีแต่หน้าจอ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ปุ่ม Home ของหน้าจอตรงนี้ ของหน้าจอเครื่องเครื่องแบบนี้นะครับ จะอยู่ตรงที่แถบขาวๆตรงนี้ลูกในหน้าจอตรงนี้ ให้เด็กๆเอานิ้วเนี่ยปัดตรงแถบนี้ขึ้นไปหนึ่งครั้งนะครับ ปัดให้เป็นทิศทางตามลูกศรขึ้นไปหนึ่งครั้ง มันก็จะมาหน้าจอ Home ก็คือหน้าจอที่รวมแอปพลิเคชันแบบนี้นั่นเองนะครับ ถามว่าเครื่อง iPad ที่มีปุ่มกลมๆแบบนี้ทำได้เหมือนกันไหมทำได้เหมือนกันเลยนะครับ ถ้าไม่กดปุ่มกลมๆ เด็กๆสามารถเอามือเลื่อนขึ้นไป มันก็จะมาหน้าจอ Home แบบนี้นะครับ แล้วเด็กๆก็เข้าแอปพลิเคชันที่คุณครูต้องการให้เข้าไปทำกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นเข้าผ่าน Google ไปเล่นเกมต่างๆ ให้เรียบร้อยนะครับทำกิจกรรมเสร็จแล้ว ทีนี้เกิดปัญหาคือละจะกลับมาที่ Zoom ทำอย่างไร จะกลับมาที่ Zoom อีกครั้งหนึ่งจะหาคุณครูไม่เจอ กลับมาเหมือนเดิมครับ มาหน้าจอ Home หน้านี้ให้ได้ก่อนนะครับ มาหน้าจอ Home หน้านี้ให้ได้ แล้วมองหาแอปพลิเคชัน Zoom นะครับ เด็กๆกดเข้าไปหนึ่งครั้ง มันก็จะกลับมาที่หน้าจอที่มีเพื่อนๆและคุณครูอยู่อีกหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของการใช้ผ่านอุปกรณ์ iPad นะครับ สำหรับคนที่ใช้คอมพิวเตอร์ในการเรียน Zoom นะครับ ในหน้าจอ Zoom ของเด็กๆ ใช่ไหมครับ จะเป็นหน้าตาประมาณแบบนี้ใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือจะเป็นหน้าจอที่มีเพื่อนๆและคุณครูกำลังนั่งเรียนอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น รายชื่อของสมาชิกที่กำลังนั่งเรียนอยู่นะว่ามีใครบ้าง บางคนปิดออกไปมันก็จะไม่มี ก็จะมีแต่หน้าจอที่มีสมาชิกอย่างเดียวนะครับ สิ่งที่มาสเตอร์แม็กอยากให้เด็กๆสังเกตเลยก็คือแถบด้านล่างตรงนี้ครับ แถบตรงนี้นะครับ แถบเล็กๆตรงนี้ลูก แถบเนี้ยเราเรียกว่าแถบ Taskbar แถบ Taskbar คืออะไร Taskbar นะครับ คือการซ่อนหรือย่อโปรแกรมลงไปในแถบข้างล่าง เพื่อที่จะใช้โปรแกรมอื่นนะครับ สิ่งที่สำคัญเลยก็คือเด็กๆสังเกตดูนะ ตอนนี้เราเปิดโปรแกรมอะไรใช้บ้างนะครับ ให้เด็กๆดูตรงสัญลักษณ์ตรงนี้ อันนี้นะครับ ก็จะเป็นการใช้โปรแกรม Zoom ของเด็กๆนะครับ ตรงนี้เนาะ ทีนี้เนี่ยเรากำลังใช้งานอยู่โปรแกรม Zoom ก็จะถูกคลิกมาเป็นลักษณะของสัญลักษณ์ที่มีการเลือกแบบนี้เป็นสีที่แตกต่างจากเพื่อนนะครับ ทีนี้ถ้าคุณครูต้องการให้เด็กๆไปทำกิจกรรมด้วยแอปพลิเคชันอื่น ให้เด็กๆทำการย่อโปรแกรมลงมาก่อน ย่ออย่างไรง่ายๆเลยนะครับ เด็กๆมองตรงสัญลักษณ์ตรงนี้ลูกมีการย่อโปรแกรมได้เห็นไหมครับ ที่เป็นการย่อออกมา มันก็จะกลับมาที่หน้าจอ Home แบบนี้นะครับ หรือว่าหน้าจอเดสก์ท็อปเริ่มต้นนั่นเองนะครับ ถ้าใครไม่คลิกตรงนี้สามารถคลิกที่โปรแกรม Zoom ตรงนี้ได้เลยนะครับ พอคลิกไปปุ๊บมันก็จะมาหน้าจอ Home เหมือนเดิมนะครับ เมื่อมาหน้าจอ Home เด็กๆก็เลือกโปรแกรมที่คุณครูต้องการให้ทำงาน ไม่ว่าจะเป็น Google Chrome นะครับ ไม่ว่าการจะทำงานผ่าน Google Chrome เว็บไซต์ต่างๆที่เราเข้ามาปุ๊บ เด็กๆไม่ต้องตกใจนะ เข้ามาแล้วเพื่อนๆ คุณครูหายไปไหนหมด มันคือการทำงานสลับแท็บกันนั่นเอง สลับโปรแกรมกัน เพื่อนๆยังคงอยู่ คุณครูยังคงอยู่ แต่ซ่อนอยู่ตรงแถบด้านล่างตรงนี้ลูกนะครับ เราทำกิจกรรมให้เสร็จไม่ว่าจะเป็นการเล่นเกมต่างๆ เมื่อจบแล้วต้องการจะกลับไปที่โปรแกรม Zoom ทำได้ง่ายๆเลยนะครับ เด็กๆก็ย่อโปรแกรมลงมาเหมือนเดิมนะครับ ย่อตรงนี้มาปุ๊บ มันจะกลับมาที่หน้าจอ Home หน้านี้ เมื่อกลับมาหน้าจอ Home เด็กๆก็คลิกที่โปรแกรม Zoom ของเด็กๆ มันก็จะกลับขึ้นมานะครับ ทำกิจกรรมเสร็จแล้วย่อลงไป แล้วก็คลิกที่ Zoom มันก็จะมาที่หน้าที่มีเพื่อนๆของเราปรากฏอยู่ อันนี้คือตัวอย่างของวิธีการใช้งานผ่านคอมพิวเตอร์นั่นเองนะครับ สำหรับนักเรียนที่ใช้สมาร์ทโฟนหรือว่าแท็บเล็ตที่ไม่ใช่ iPad นะครับ วิธีการใช้งานหลักการก็จะคล้ายๆกันหรือว่าเหมือนกันเลยนะครับ โดยส่วนประกอบของสมาร์ทโฟนของเด็กๆเนี่ยก็จะมีปุ่ม Home อยู่ตรงนี้นะครับ หรือว่าปุ่มกลมๆหรือปุ่มปุ่มเล็กๆตรงนี้นะครับ วิธีการใช้งานนะครับ อันนี้คือหน้าจอ Zoom ที่เด็กๆเข้ามาใช่ไหมครับ เมื่อเด็กๆเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีปุ่ม Home อยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ เมื่อเด็กเข้ามาเรียนใช่ไหมครับ ก็จะเจอหน้าเพื่อนๆหน้าคุณครูที่อยู่ในสมาร์ทโฟนแบบนี้ใช่ไหมลูก และทีนี้เนี่ยคุณครูต้องการให้เด็กๆไปทำงานในแอปพลิเคชันอื่นๆ เด็กๆหาปุ่ม Home ให้เจอนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นปุ่มเล็กๆตรงนี้นะครับ บางเครื่องก็จะไม่เหมือนกันนะครับ อย่าง iPhone ก็กดปุ่มตรงกลมๆได้เลยนะครับ เมื่อกดมาปุ๊บ มันก็จะมาหน้ารวมแอปพลิเคชันของเด็กๆที่อยู่ในเครื่องนะครับ แล้วเด็กๆก็เลือกดูซิว่าจะใช้แอปพลิเคชันอะไรในการทำงานหรือว่าทำกิจกรรมที่คุณครูให้เลือกใช้นะครับ เมื่อเลือกทำปุ๊บเห็นไหมการทำเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้วจะกลับมาที่หน้าจอ Zoom อีกครั้งหนึ่งทำได้ง่ายๆเลยนะครับ กดมาที่ปุ่ม Home อีกหนึ่งครั้ง กดมาที่ปุ่ม Home มันก็จะมาหน้ารวมแอปพลิเคชันก่อนใช่ไหมครับ เมื่อมารวมหน้าแอปพลิเคชันเสร็จแล้วเด็กๆก็มองหาแอปพลิเคชัน Zoom แล้วก็กลับมาที่คลิกไปที่โปรแกรม Zoom แอปพลิเคชัน Zoom มันก็จะมาหน้าที่มีคุณครูและเพื่อนๆนั่งเรียนกันอยู่นะครับ เอาละครับทั้งหมดนี้ก็คือวิธีการในการสลับแอปพลิเคชันในการเรียน Zoom ออนไลน์เพื่อที่จะไปทำกิจกรรมอื่นๆได้นะครับ เดี๋ยวสัปดาห์หน้า Master Max มีเนื้อหาอะไรจะมาให้เด็กๆได้ติดตามกันอีกนะครับ เดี๋ยวเรารอดูกันในสัปดาห์ต่อไปครับ สวัสดีครับ